สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกสนุกๆมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของผ้าคลุมแห่งรัตติกาลซ่อนดวงใจแห่งทวยเทพ ฟังชื่อแล้วน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ตัวเอกของเราชื่อว่าน้องนิน เป็นเด็กหญิงขี้สงสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น วันหนึ่งในคืนที่มืดมิด น้องนินได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากป่า น้องนินเดินตามเสียงไป พบกับคุณยายแก่ๆคนหนึ่งนั่งกอดผ้าคลุมสีดำสนิท คุณยายบอกว่าผ้าคลุมนี้เป็นของขวัญจากทวยเทพ แต่ตอนนี้พลังวิเศษหายไปหมดแล้วทำให้หมู่บ้านเริ่มแห้งแล้ง น้องนินจึงอยากช่วยคุณยาย น้องนินตัดสินใจออกเดินทางตามหาดวงใจแห่งทวยเทพที่หายไป เธอต้องผ่านป่าลึก ข้ามแม่น้ำเชี่ยว และเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย แต่ด้วยความกล้าหาญและความดีของน้องนินทำให้เธอได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆสัตว์ป่า ในที่สุดน้องนินก็พบดวงใจแห่งทวยเทพ เป็นประกายแสงเล็กๆ ซ่อนอยู่ในดอกไม้กลางป่า เมื่อน้องนินนำดวงใจกลับมา ผ้าคลุมก็กลับมามีพลังอีกครั้ง หมู่บ้านกลับมาอุดมสมบูรณ์ น้องนินเก่งมากเลยใช่ไหมเด็กๆ เห็นไหมว่า ความกล้าหาญและความดีสามารถช่วยเราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะ แล้วถ้าเป็นเด็กๆ จะทำอย่างไรถ้าเจอปัญหาแบบน้องนิน วันนี้ลุงเต้ขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้า อย่าลืมกดติดตามลุงเต้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย